สวัสดีครับ ผมนายสันพิภพบริยะ รหัส หก หก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก หก หนึ่ง นะครับ โดย เอ ไอ ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็น เอ ไอ สำหรับจำแนกประเภทรูปภาพนะครับว่ารูปภาพเนี้ยมันคือรูปภาพประเภทไหนนะครับ โดยปัญหาที่ผมพบเจอแล้วก็หลายๆคนน่าจะพบเจอกันเนี่ยก็คือในปัจจุบันเนี่ยกล้องถ่ายรูปเนี่ยมันมีความชัดที่สูงมาก พอมันมีความเก่งระดับนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือ มันมีรูปภาพในโทรศัพท์เนี่ยเยอะมากๆ แล้วหลายคนเนี่ยก็ชอบถ่ายรูปวิวต่างๆ เก็บเอาไว้ในโทรศัพท์นะครับทำให้พอจะกลับมาดูวิวนั้นอีกรอบเนี่ยเราก็ต้องนั่งเลื่อนในแกลเลอรี่กล้องถ่ายรูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอรูปนั้น การที่เราจะมานั่งจัดหมวดหมู่รูปภาพเองเนี่ยเราก็ต้องมานั่งใช้เวลานะครับผมก็เลยคิดว่าคงจะดีนะครับถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยผมสามารถสร้างโปรแกรมขึ้นมาตัวหนึ่งที่สามารถแยกหมวดหมู่รูปภาพให้กับเราอัตโนมัติได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปนั่งจัดหมวดหมู่รูปภาพเองนะครับซึ่งการที่ผมจะทำโมเดลนั้นได้เนี่ยผมก็จำเป็นต้องมี เอ ไอ ที่มีความสามารถในการดูรูปภาพว่ารูปภาพนี้ควรจะจัดอยู่ในโฟลเดอร์อะไร เป็นรูปภาพชนิดไหน ผมก็เลยตัดสินใจทำโมเดลตัวนี้ครับผม ซึ่งโมเดลนี้ก็จะเป็นโมเดลตั้งต้นสำหรับใช้ต่อยอดในอนาคตนะครับ ต่อไปเรามาดูเทคนิคที่ผมใช้ในการสร้างโมเดลตัวนี้กันเลยครับว่าผมเนี่ยมีการใช้เทคนิคตัวไหนบ้าง โอเค โดยเริ่มที่ตัวแรกนะครับก็คือตัว ซี เอ็น เอ็น ซึ่งเทคนิคหลักของการสร้างโมเดลตัวนี้ที่ผมใช้เนี่ยก็คือการใช้โครงข่ายประสาทเทียมแบบ convolution หรือว่า ซี เอ็น เอ็น นั่นเอง ซึ่งมันเป็นสถาปัตยกรรมที่เหมาะสมสำหรับการประมวลผลข้อมูลรูปภาพโดยเฉพาะนะครับ ซี เอ็น เอ็น เนี่ยสามารถตรวจจับคุณลักษณะสำคัญของรูปภาพได้ เช่น ขอบรูปร่างพื้นผิว ได้อัตโนมัติผ่าน layer ของ convolution และ pooling นะครับ ซึ่งในงานชิ้นนี้ผมได้ใช้ MobileNet วี ทู ซึ่งเป็น ซี เอ็น เอ็น แบบประหยัดพลังงานที่แบบมีโครงสร้างที่เรียบง่าย แต่ยังคงความแม่นยำสูงเอาไว้นะครับ แล้วเทคนิคต่อไปนะครับก็คือ transfer learning นะครับ ก็คือมันเป็นเทคนิคที่เราจะนำโมเดลที่แบบมีการฝึกกับชุดข้อมูลขนาดใหญ่อยู่แล้ว อย่างเช่น ImageNet ที่ผมนำมาใช้นั่นเอง มาเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ปรับแต่งเฉพาะส่วนท้ายของโมเดลให้มันเข้ากับข้อมูลใหม่ที่เราต้องการ train ให้กับมันนะครับ ซึ่งมันจะช่วยลดเวลาในการ train แล้วก็เพิ่มความแม่นยำของงานชิ้นนี้ ซึ่งงานชิ้นนี้เราได้ทำการ freeze layer ทั้งหมดของ MobileNet วี ทู เอาไว้ในช่วงแรก แล้วก็ค่อย fine tune เฉพาะบางส่วนในภายหลังนะครับ เพื่อปรับให้โมเดลเนี่ยเข้าใจภาพภูมิทัศน์ของ Dataset ที่เรานำมาใช้มากขึ้นนะครับ ซึ่ง Dataset เนี้ยผมก็เอามาจาก Dataset ของ Kaggle นะครับ ซึ่ง Dataset มันจะชื่อว่า Intel Image Classification นั่นเอง ต่อไปอย่างที่ สาม นะครับ ก็คือผมเนี่ยมีการ Optimization ด้วย Adam Optimizer นะครับ ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่จะช่วยปรับค่าถ่วงน้ำหนักอัตโนมัติแบบ Adaptive นะครับ ซึ่ง Adam เนี่ยจะทำการปรับ Learning Rate ของแต่ละ Parameter ตามค่า Gradient ทำให้โมเดลเนี่ยเรียนรู้ได้เร็ว Adam เนี่ยเหมาะอย่างยิ่งนะครับกับข้อมูลที่มีความซับซ้อนที่สูง อย่างเช่นงานจำแนกประเภทรูปภาพ ต่อมาก็คือ Data Augmentation นะครับ ซึ่งมันเป็นเทคนิคที่เราจะทำการสร้างข้อมูลเพิ่มเติม จากภาพเดิมโดยการพลิก การหมุน การซูม การเลื่อน เพื่อให้โมเดลเนี่ยสามารถเห็นภาพภาพนั้นได้หลายมุมมองมากขึ้นนะครับ มันจะช่วยลดปัญหา overfitting ได้มาก ต่อมาเทคนิคถัดไปนะครับก็คือ regulation and dropout นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็คือชั้นท้ายของโมเดลเนี่ยเรามีการเพิ่ม dropout layer เข้าไป ซึ่ง rate เนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดสาม เพื่อสุ่มตัดการเชื่อมโยงของ neuron บางส่วนระหว่างการ train นะครับ ซึ่งมันจะช่วยให้โมเดลเนี่ยไม่ต้องจดจำข้อมูลฝึกมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิด overfitting แล้วก็สามารถ generalize กับภาพใหม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ดีขึ้นมากด้วย ต่อมานะครับก็คือ label smoothing นั่นเอง ก็คือเทคนิคนี้มันจะช่วยให้โมเดลเนี่ยมีความเสถียรกว่าเดิม โดยเราจะทำการปรับค่า ฉลากของแต่ละคลาสไม่ให้มันสุดขั้วเกินไปนะครับ อย่างเช่น ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 เป็น ศูนย์จุดเก้าห้า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง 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 อย่างนี้นะครับ เทคนิคนี้มันจะช่วยลดความมั่นใจของโมเดลไม่ให้มันมั่นใจในคลาสใดคลาสหนึ่งมากเกินไปครับผม เทคนิคต่อไปนะครับก็จะเป็น Model Evaluation แล้วก็ Hyper Parameter Tuning นะครับ ก็คือระหว่างการฝึกเนี่ยเราได้ใช้เทคนิคประเมินผลแบบอัตโนมัติระหว่างการฝึกเลย ก็คือเราเนี่ยจะมีการทดสอบกับข้อมูลว่าโมเดลในปัจจุบันเนี่ยมีความแม่นระดับไหน ระหว่างที่มันกำลังฝึกอยู่นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นการ visualize แล้วก็ interpretation เฉยๆนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมีการใช้ confusion matrix แล้วก็ classification report นะครับเพื่อประเมินผลลัพธ์ว่าโมเดลตอนนี้เรามีความแม่นยำระดับไหน แล้วก็มีกราฟ heat map จาก Seaborn นะครับเพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยว่าคลาสใดเนี่ยมีการจำแนกผิดหรือว่าบ่อยมากแค่ไหน โอเค ต่อไปก็จะเป็นผลลัพธ์จากการ train โมเดลนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองทดสอบให้มันทายภาพเนี่ย มันก็มีความแม่นยำมาก ๆ เลยนะ ผมเนี่ยได้ทำการลอง search ภาพจากอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็มาลองให้มันทายดูว่าภาพเนี้ยคืออะไร ซึ่งมันทายได้ถูกทั้งหมด ยกเว้นภาพที่แบบอย่างเช่นมีแม่น้ำกับภูเขามันรวมกันในรูปเดียวเนี่ย มันก็จะเกิดการสับสนนิดหน่อย หรือว่าภูเขาที่แบบวิวมันเจอหมอกแล้วมันดูออกเป็นสีฟ้าๆเนี่ย มันก็จะทายว่าเป็น glacier เป็นภูเขาน้ำแข็งแบบเฉยเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นหน้าการสรุปนะครับ ก็คือมันจะมีค่าเฉลี่ยของ precision recall เอฟ วัน score เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม ถึง ศูนย์จุดเก้าสี่ เลย ซึ่งถือว่าโมเดลเนี่ยมีความแม่นยำมากๆ โดยเฉพาะ class forest แล้วก็ class sea เนี่ยที่มันจะสามารถแยกได้อย่างง่ายดายแต่ว่า glacier กับ mountain เนี่ยก็คือมันอาจจะมีการทายผิดเล็กน้อย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปด้วยดี โมเดลสามารถแยกภาพได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมที่จะนำไปพัฒนาต่อในอนาคตครับผม